สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ติดตามคุณสามาทำงานที่เยอรมนีค่ะ ถึงแล้วค่ะ เมืองโคลน ตามเขามาคักๆแล้วเราต้องไปเช็คอินนะคะ จุดสำคัญของเมืองก็คือ ตรงไหนนั้นตามไปดูเลยค่ะไป ตอนนี้เรากำลังขับผ่านแม่น้ำลายที่ไหลผ่านตัวเมืองค่ะ ตึกรามบ้านช่องของชาวเมืองค่ะ ดูดูดู โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว พร้อมกับองครักษ์พิทักษ์คนสวยเด้อ มหาวิหารโคโลญนะคะ จะมีทางเข้าอยู่สามทาง แต่ตอนนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าได้แค่ทางเดียวค่ะ ตอนนี้ค่ะเรากำลังเดินผ่านด้านข้างของมหาวิหารโคโลญนะคะ นู่นค่ะ ยอดสุดติ่งมากสูง งั้นมอง โอ้ยปวดข้อ วานเบิงค่ะเบิง สวย ด้านข้างก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของมหาวิหารโคโลญนะคะ ตั้งแต่สมัย เอ่อ โอ้ย สร้างมาแล้วประมาณหกร้อยปีแล้วค่ะ มหาวิหารแห่งนี้ และสิ่งอัศจรรย์ก็คือ ตอนสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เขาทิ้งระเบิด สิบสี่ ลูก แต่มหาวิหารไม่ถูกทำลายเลย แต่รอบๆมหาวิหารนี่ราดเป็นนาดกองค่ะ รอบๆตอนนี้นะคะก็จะมีจุดช้อปปิ้ง แล้วก็ร้านกาแฟไว้นั่งชมวิวของมหาวิหาร ชิลๆจิบกาแฟไปชมดอกไม้ คนเดินจักรยานผ่านไปมา สังเกตวงสีแดงนะคะ นี่คือยอดสุดของมหาวิหารค่ะ บางชิ้นส่วนของมหาวิหารก็จะถูกเก็บไว้ตรงนี้ค่ะ ไปต่อกันเลยไหมเรา ไปค่ะ ไปชมสะพานข้ามแม่น้ำลาย แม่น้ำลายจะเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านใจกลางเมืองโคลนนะคะ ไว้ขนส่งสินค้าสัญจรไปมา แล้วก็เป็นจุดชมมหาวิหารที่สวยงามมากค่ะ มองไปจะเห็นมหาวิหาร ส่วนคู่รักนะคะก็จะมาคล้องกุญแจที่สะพานแห่งนี้นะคะ เพื่อให้ความรักมั่นคง ยืนยาว ดูค่ะว่า ยาวขนาดไหนไปชมค่ะ เยอะไหมคะ ยาวเหยียดค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าตรงโซนร้านอาหารค่ะ สวยงามไหมคะ ประดับด้วยดอกไม้น่ารักกิ๊บเก๋ยูเรกาแต่ไม่เปิดค่ะ เพราะว่าโควิด แล้วก็จะมีร้านอาหารไทยชื่อร้านครัวไทยในย่านนี้ด้วยนะคะ มาแนะนำร้านอาหารไทยเสร็จแล้วนะคะ ต้องมาชิมอาหารเยอรมัน มาถึงเยอรมันแล้วเราต้องลองค่ะไปค่ะ เป็นยังไง ลุย ซีดค่ะไวน์แดงเยอรมันยังไม่ได้จัดนะคะ จัดไวน์ขาวก่อน รอดค่ะ เดี๋ยวไปต่อดอร์ทมุนด์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ